เมนูน้ำพริกปลาร้าผักต้มค่ะ มาทำน้ำพริกปลาร้าผักต้มกันนะคะ ก่อนอื่นเตรียมวัตถุดิบแกะหอมกระเทียม แกะหอมกระเทียมนะคะ แกะเปลือกออกให้หมด ทั้งหอมและกระเทียมหอมแดง แล้วก็พริกนะคะ พริกจินดา เด็ดขั้วออก ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ เผ็ดไม่เผ็ด จัดไปค่ะ สีแดง สีเขียว สีสวยเลย เผ็ดไม่เผ็ดมาดูกันค่ะ แกะหอมกระเทียม เด็ดพริกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ยิ่งเป็นน้ำแร่ยิ่งดีเลยค่ะ ใช้น้ำแร่จากเครื่องกรองนะคะ ล้าง เพื่อความมั่นใจในการกิน ล้างสองน้ำนะคะ ล้างสองน้ำ สีสันสวยมาก ล้าง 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 เรียบร้อย ได้แล้วนะคะ วัตถุดิบ แล้วก็ไปคั่วนะคะ ตั้งกระทะคั่ว วันนี้ไม่ได้จุดเตาถ่าน ตั้งกระทะคั่วเลย หอมๆ นะคะ ให้สุก เสร็จแล้วก็มาตำนะ พอเย็นตัวลง ก็มาตำ ตำ ตำ โขลกให้ละเอียดนะคะ พอประมาณ โขลกให้ละเอียดพอประมาณ ตำ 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 แล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ถ้าเราตำละเอียดแล้ว ก็ปรุงรสตามชอบ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ออกมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ กินกับผักต้ม กินกับผักต้มนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ